TOYOTA Presents ไช่ฉิน Good Sign Live in Bangkok 2017
么黄云罩，忽然我眼睛是谁？
นับเป็นความสำเร็จที่สวยงามเป็นอย่างมาก
那缓缓
กับคอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศไทย
飘落的小雨，
ของดีว่าไต้หวัน เจ้าของน้ำเสียงระดับตำนานของโลกอย่างไช่ฉิน
别伤害，
ที่ขนเพลงฮิตเพลงดังทั้งของเธอเองและของนักร้องในตำนานที่ล่วงลับไปแล้วเช่น
别伤害，你是个不夜城。
เติ้งลี่จวิน
我爱你有多深，我爱你有几分？
มาขับร้องประกอบลีลาอันสวยงามที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำได้
见
บนคอนเสิร์ตไช่ฉิน Live in Bangkok 2016
你笑得甜蜜，Summer kisses, winter tears，
เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2559 ณ รอยัลพารากอนฮอลล์
泪已流干，心已碎。
สยามพารากอน วันนี้เราก็มีภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งจากคอนเสิร์ตครั้งนั้นมาให้ได้ชมกันครับ
想起过去多少欢乐，如今已成流 To the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. 你就要变心，像时光难倒回。到如今，年复一年，我不能停止怀念。
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสุขที่ไช่ฉินได้มอบให้กับผู้ชมและผู้ฟังในงานในวันนั้นเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหลายคนที่พลาดความสุขในวันนั้นไป นั่นจึงเป็นที่มาของประวัติศาสตร์ของน้ำเสียงในประเทศไทยครั้งใหม่ กับ TOYOTA Presents ไช่ฉิน Good Sign Live in Bangkok 2017 คอนเสิร์ตครั้งใหม่ที่ทาง Toyota และ beus Production ตัดสินใจจะนำมาสร้างความสุขผ่านน้ำเสียงของไช่ฉินให้กับแฟนเพลงชาวไทยของเธออีกครั้ง ถ้าวันนั้นคุณคือคนที่พลาด ครั้งนี้คุณก็ไม่ควรจะพลาดอีก 27 พฤษภาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอน จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ความสุขจากน้ำเสียงของเธอจะมีค่ายิ่งขึ้น ถ้าคุณได้ฟังจากปากของเธอเอง